จองตอนนี้จองที่นี่ที่ BYD BKK บางนา รับส่วนลดไปเลยจุกๆ รับของแถมจัดเต็มให้ทุกรุ่น
New BYD Atto ทรี ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับส่วนลดรุ่นพรีเมียมและรุ่น Extended สูงสุด หนึ่งแสน บาท
BYD Sealion เซเว่น ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท รับส่วนลดรุ่นพรีเมียม หนึ่งแสน บาท และรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี Performance หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
BYD Sealion หก ดี เอ็ม ไอ ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันสามร้อยแปดสิบสี่ บาท ส่วนลดรุ่น Dynamic และรุ่นพรีเมียมสูงสุด หนึ่งแสน บาท และชุดแต่ง Reve Front Edge Edition เพิ่มเงินเพียง สามหมื่น บาทเท่านั้น
New BYD Dolphin ผ่อนเริ่มต้น ห้าพันสองร้อยสิบสาม บาท รับส่วนลดรุ่น Standard Range เจ็ดหมื่น บาท และรุ่น Extended Range เก้าหมื่น บาท
BYD Seal ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง บาท รับส่วนลดรุ่น Dynamic สามแสนสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท รุ่นพรีเมียม สามแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท และรุ่น เอ ดับเบิลยู ดี Performance สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท
BYD เอ็ม ซิก ผ่อนเริ่มต้น แปดพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด บาท รับส่วนลดรุ่น Dynamic และรุ่น Extend หก และ เจ็ด ที่นั่ง สามหมื่น บาท
BYD Seal ไฟว์ ดี เอ็ม ไอ ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับส่วนลดรุ่นพรีเมียม เจ็ดหมื่น บาท ราคา Early Bird หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
รับฟรีสิทธิประโยชน์จากเลเวแคร์มากกว่า สิบ รายการ
นัดหมายทดลองขับหรือสนใจรุ่นที่ต้องการทักแชทมาได้เลย